ด้วยปัญหาที่รุมเร้าสองสามีภรรยาจึงตัดสินใจที่จะหนีปัญหาโดยการจบชีวิตไปด้วยกันพวกเขาจูงมือกันไปที่หน้าผาแล้วพูดว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เราสองคนกลับมารักกันอีกนะที่รักดูเหมือนถึงจะทะเลาะกันยังไงในวาระสุดท้ายพวกเขาก็ยังคงรักกันพูดจบทั้งคู่ก็เตรียมใจอยู่สักครู่ก่อนที่จะนับถอยหลังพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง หลังจากนั้นทั้งสองก็กระโดดลงจากหน้าผาไปพร้อมกันแต่แล้วในจังหวะที่กระโดดกลับกลายเป็นว่าสามีกระโดดลงไปอยู่คนเดียวส่วนภรรยาแค่ทำท่าเหมือนกระโดดเท่านั้นแต่เธอยังคงยืนอยู่ที่เดิมเธอมองสามีที่ค่อยๆล่วงหล่นลงไปพลางยิ้มมุมปากไปด้วยแต่หลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆเห็นร่มชูชีพที่สามีแอบไว้ค่อยๆกางออกด้วยเช่นกัน ชายหนุ่มและหญิงสาวคู่หนึ่งขับรถมาชนกันเข้าอย่างจังชายหนุ่มโมโหมากรีบลงจากรถไปต่อว่าหญิงสาวในทันทีแต่เมื่อเปิดกระจกจึงได้รู้ว่าหญิงสาวคนนี้น่ารักมากๆหญิงสาวกล่าวว่าไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเราสองคนจะรอดจากเหตุการณ์นี้มาได้อาจจะเป็นบุพเพสันนิวาสที่ทำให้เราสองคนได้รู้จักกันก็ได้นะคะชายหนุ่มได้ฟังก็เขินหญิงสาวจึงพูดต่อว่าดูสิคะรถชนกันซะแรงขนาดนี้แต่ขวดไวน์ในรถของฉันยังไม่แตกเลยแสดงว่าเป็นนิมิตหมายอันดีฉันว่าเรามาดื่มฉลองให้ความรักในอนาคตของเรากันดีกว่าเมื่อชายหนุ่มได้ยินเช่นนั้นก็ดีใจดื่มเข้าไปทีเดียวครึ่งขวดก่อนที่จะส่งให้หญิงสาวดื่มบ้างหญิงสาวยิ้มเบาๆก่อนที่จะพูดว่าเมาแล้วสินะคะฉันไม่ดื่มหรอกค่ะฉันขอนั่งรอตำรวจเงียบๆก็แล้วกัน เด็กหญิงคนหนึ่งโดนจับเรียกค่าไถ่เมื่อเตรียมการเสร็จโจรก็โทรหาพ่อเด็กในทันทีฟังนะถ้าแกไม่อยากให้ลูกแกตายเอาเงินมาล้านหนึ่งผู้เป็นพ่อได้ฟังก็ตกใจก่อนที่จะพูดว่าผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่แค่แสนเดียวเท่านั้นโจรจึงพูดว่าเออเอาวะแสนหนึ่งก็แสนหนึ่งรีบเอามาให้ด้วยล่ะและแล้วหนึ่งชั่วโมงให้หลังชายหนุ่มก็ถือเงินหนึ่งแสนมารอโจรอย่างน่าชื่นตาบานหลังจากได้ลูกสาวคืนมาจากโจรแล้วก็พากันขับรถกลับบ้านอย่างมีความสุขผู้เป็นแม่ที่รออยู่ที่บ้านเมื่อได้เจอลูกสาวก็วิ่งเข้าไปสวมกอดด้วยความเป็นห่วงก่อนที่จะให้การกับตำรวจไปว่าฉันได้จ่ายค่าไถ่ลูกสาวไปเป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านบาทค่ะช่วยด้วยนะคะคุณตำรวจช่วยจับโจรให้ได้ที ชายหนุ่มคนหนึ่งติดการพนันอย่างหนักส่งผลทำให้เขานั้นเป็นหนี้มากมายเขารู้สึกเครียดกับเรื่องนี้มากเพราะตอนนี้แค่ใช้ชีวิตไปวันๆก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ขณะที่เขากำลังเครียดหมอดูร้านข้างทางก็ได้เรียกเขาเข้ามาหาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มสีหน้าดูไม่ดีเลยนะเป็นอะไรหรือเปล่าชายหนุ่มจึงบอกว่าผมเครียดครับผมเป็นหนี้แล้วก็ไม่มีเงินจ่ายเขา หมอดูได้ฟังก็ขำก่อนที่จะพูดว่าเธอไม่ผิดหรอกเชื่อไหมว่าตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์มันส่งผลถึงชะตาชีวิตทั้งชีวิตเลยนะฉันมีเบอร์มงคลขายอยู่มันอาจจะมีราคาแพงอยู่สักหน่อยแต่ฉันการันตีได้เลยว่าหลังจากเธอใช้เบอร์มงคลไปแล้วเธอจะหายเครียดอย่างแน่นอนด้วยความที่ไม่มีอะไรจะเสียชายหนุ่มจึงได้ลองซื้อเบอร์มาใช้แล้วตั้งแต่เขาเปลี่ยนเบอร์ใหม่เจ้าหนี้ก็ไม่โทรมาอีกเลยณวัดแห่งหนึ่งหญิงสาวได้เดินมารดน้ำมนต์กับหลวงพ่อหลวงพ่อจึงทักว่าวันนี้โยมดูสีหน้าสดชื่นจังเลยนะหญิงสาวจึงพูดว่าวันนี้คือวันครบรอบแต่งงานค่ะหลวงพ่อสามีตื่นมาตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็พาฉันไปกินข้าวที่ร้านข้าวแกงเหมือนกับสมัยตอนที่จีบกันใหม่ๆเลยแถมเขายังพาฉันเดินเล่นริมถนนจนมาถึงวัดแห่งนี้อีกด้วยได้หวนคิดถึงความหลังแถมยังได้ทำบุญอีกฉันมีความสุขสุดๆไปเลยค่ะหลังจากนั้นชายหนุ่มก็เดินมาหลวงพ่อจึงทักว่าโยมเป็นอะไรสีหน้าดูเหนื่อยๆชายหนุ่มจึงพูดว่าก็วันนี้นะสิครับหลวงพ่อคอนโดผมเขาซ้อมหนีไฟเขาก็เลยตัดไฟผมก็เลยต้องพาภรรยาออกมาข้างนอกแต่ก็ลืมไปเลยว่าสิ้นเดือนเนี่ยไม่มีตังค์ก็เลยแวะกินข้าวแกงข้างทางกันหลังจากนั้นก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเดินมาเรื่อยๆจนมาเจอวัดแห่งนี้นี่แหละหลวงพ่อได้ฟังก็เหงื่อตกก่อนที่จะพูดว่าวันนี้วันครบรอบแต่งงานไม่ใช่เหรอโยมชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจหลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับเนี่ยขนาดผมยังลืมไปแล้วเลย หลังจากที่เด็กชายได้ถูกยูทูบเบอร์ชื่อดังล้างสมองเขาก็ได้เดินมาหาพ่อแล้วพูดว่าพ่อต้องซื้อของเล่นให้ผมนะเพราะพ่อทำให้ผมเกิดมาผมไม่ได้ขอพ่อมาเกิดซะหน่อยดังนั้นพ่อไม่ได้มีพระคุณอะไรกับผมหรอกที่เลี้ยงผมมาเนี่ยผมไม่มีเหตุผลต้องกตัญญูเลยสักนิดผู้เป็นพ่อได้ฟังก็ขำอะไรของแกฉันทำให้แกเกิดมาก็เลยจำเป็นต้องรับผิดชอบอย่างนั้นหรอไปเอามาจากไหนกันละนั่นฉันจะไม่รับผิดชอบก็ได้ใครจะมาว่าอะไรฉันหรือต่อให้กฎหมายบังคับให้ฉันเลี้ยงดูแกฉันจะเลี้ยงแกแบบทิ้งๆขว้างๆก็ได้ให้ใส่เสื้อผ้าเก่าๆให้กินอาหารเหลือๆเด็กชายได้ฟังจึงพูดว่าถ้าพ่อทำแบบนั้นพ่อก็เป็นคนเลวนะสิพ่อจึงพูดว่าฉันจะเป็นคนดีหรือคนเลวมันก็เรื่องของฉันแต่ประเด็นก็คือฉันทำให้แกเกิดมาก็ไม่ได้จำเป็นว่าฉันจะต้องเลี้ยงดูแกอย่างดีซะหน่อยแต่จงจำไว้เถอะที่ฉันเลี้ยงดูแกอย่างสุดความสามารถในทุกวันนี้ถือว่าเป็นพระคุณแล้ว พ่อและลูกเล่นซนจนทำให้บ้านรกไปหมดเมื่อแม่กลับมาจากที่ทำงานแล้วเห็นสภาพของบ้านจึงร้องไห้ออกมาลูกชายจึงเดินไปหาแม่แล้วพูดว่าแม่ครับแม่รู้ไหมว่าแม่คือผู้หญิงที่สวยที่สุดเป็นอันดับสองตั้งแต่ผมเคยเจอมาเลยนะแม่ได้ฟังก็ถามว่าแล้วใครคือคนที่สวยเป็นอันดับหนึ่งล่ะลูกลูกชายจึงตอบว่าที่หนึ่งก็คือแม่เหมือนกันครับแต่เป็นแม่ตอนที่ยิ้มแย้มนะไม่ใช่ตอนที่ร้องไห้หลังลูกชายพูดจบแม่ก็สวมกอดลูกชายก่อนที่ทั้งสองจะพากันไปนั่งดูทีวีอย่างมีความสุขพ่อเห็นแม่สบายใจขึ้นจึงเดินเข้าไปนวดไหล่แล้วพูดว่าสำหรับพ่อแม่ก็สวยที่สุดเหมือนกันนะเมื่อลูกชายได้ยินจึงพูดว่าเป็นอันดับสองเหมือนกันใช่ไหมครับพ่อเพราะอันดับหนึ่งพ่อน่าจะยกให้กับพี่แจ๋วคนใช้ของเรา ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อน เมื่อไปถึงเพื่อนก็สะกิดทันที นายดูสาวเสื้อแดงโต๊ะนั้นสิ น่ารักเป็นบ้าเลย ชายหนุ่มจึงพูดว่าใจเย็นก่อนเพื่อน เธออาจจะมีแฟนแล้วก็ได้ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเดินเข้าไปขอเบอร์ให้นายเอง ชายหนุ่มจึงเดินไปที่โต๊ะของสองสาว แล้วพูดว่า ขอโทษนะครับ พอดีว่าเพื่อนรักของผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งในโต๊ะนี้นะครับ สาวเสื้อน้ำเงินจึงพูดว่า ฉันน่ะมีแฟนแล้ว แต่เพื่อนฉันที่ใส่เสื้อแดงน่ะ ยังไม่มีแฟนหรอกนะ ว่าแต่เพื่อนของคุณเนี่ยชอบคนไหนล่ะ ชายหนุ่มจึงพูดว่า อ๋อ เขาชอบคุณนั่นแหละครับ น่าเสียดายที่คุณมีแฟนแล้ว ว่าแต่คุณผู้หญิงเสื้อแดง ผมยังโสดนะครับ ผมขอเบอร์คุณได้ไหม หลังแลกเบอร์กันเสร็จ ชายหนุ่มก็เดินกลับมาที่โต๊ะ แล้วพูดว่า โทษทีว่ะเพื่อน ดูเหมือนเธอจะไม่ชอบนาย แต่เธอดันมาชอบฉันแทนนะสิ เมื่อเพื่อนได้ฟังจึงพูดว่า ไม่เป็นไรเว้ย แค่นายมีน้ำใจเดินเข้าไปขอเบอร์แทนให้เนี่ย ก็ซาบซึ้งใจจะแย่แล้ว ในวิชาเลือกเสรี อาจารย์และนักเรียนสองคนได้นั่งพูดคุยกัน อาจารย์พูดว่าพวกเธอรู้ไหมว่าความโง่ก็มีข้อดีเหมือนกันนะ นักเรียนฉลาดได้ฟังก็งง ความโง่มันจะไปมีข้อดีได้ยังไงล่ะคะอาจารย์ อาจารย์ก็เลยส่งนิยายแนวสืบสวนสอบสวน ให้กับนักเรียนทั้งสองคนได้อ่าน หลังอ่านจบ นักเรียนคนหนึ่งก็พูดว่าสนุกสุดๆไปเลยค่ะอาจารย์ หนูนี่อ้าปากค้างเลยตอนเฉลยว่าใครคือฆาตกร ส่วนนักเรียนฉลาดก็พูดว่าไม่เห็นสนุกเลยค่ะอาจารย์ บอกใบ้ซะขนาดนั้น หนูรู้ตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วว่าใครคือฆาตกร อาจารย์ยิ้มแล้วพูดว่าเห็นไหมฉลาดมากเกินไป ก็ทำให้อ่านนิยายไม่สนุก ในขณะที่เพื่อนอีกคนนึงสนุกกับมันอาจารย์เอื้อมมือไปแตะไหล่แล้วพูดว่าถ้าเป็นผู้อ่านแล้วมันไม่สนุกก็จงเป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานที่ทำให้ตัวเองสนุกขึ้นมาก็หมดเรื่องแล้ว ในขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกัน นักเรียนอีกคนหนึ่งก็ยกมือขึ้นแล้วพูดว่าทั้งสองคนหลอกด่าหนูว่าโง่ปะเนี่ย ในช่วงพักเที่ยงขณะที่ชายหนุ่มกำลังนั่งเล่นกับเพื่อนอยู่นั้น เพื่อนก็เกิดเบื่อๆขึ้นมาจึงได้ชวนชายหนุ่มเล่นเป่ายิงฉุบ แต่ชายหนุ่มบอกว่าแค่เป่ายิงฉุบเฉยๆมันน่าเบื่อเกินไปเอางี้ไหมใครชนะได้หนึ่งบาท ทั้งสองจึงเริ่มเล่นกัน และผลออกมาว่าทั้งสองฝ่ายผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ ชายหนุ่มจึงพูดว่าเอางี้แล้วกันมันก็ใกล้จะหมดเวลาพักแล้ว เรามาเล่นตาสุดท้ายกันเลยดีกว่า เดิมพันยี่สิบบาทไปเลยเป็นไง เมื่อเพื่อนได้ฟังจึงพูดว่ามันมากเกินไปเสียดาย ชายหนุ่มจึงพูดว่างั้นไม่เป็นไร ถ้านายแพ้ก็ไม่ต้องจ่ายก็ได้ แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนฉันขอใช้มือถือนายสักห้านาทีนะเพื่อนได้ฟังก็งงๆ ห้านาทีจะเอาไปทำอะไรได้ และแล้วการเป่ายิงฉุบครั้งสุดท้าย ชายหนุ่มก็เป็นฝ่ายชนะ ชายหนุ่มจึงหยิบมือถือของเพื่อนขึ้นมา และทำการเข้า ไอ จี และ เฟซบุ๊ก อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลาเท่าที่มีกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมตัวเองอย่างบ้าคลั่ง ขณะที่ชายหนุ่มกำลังเดินไปที่ร้านตัดผม คุณยายขายถั่วต้มที่นั่งขายอยู่หน้าร้านก็ได้พูดขึ้นว่า พ่อหนุ่มจะทำอะไรน่ะ นี่วันพุธนะ เขาไม่ตัดผมกัน ชายหนุ่มได้ฟังจึงถามเหตุผล พร้อมกับหยิบมือถือขึ้นมา search หาข้อมูล โอ้ย ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละว่าวันพุธเขาห้ามตัดผม ไม่งั้นจะทำให้โชคร้าย ชายหนุ่มยิ้มก่อนที่จะพูดว่า ผม search หาข้อมูลแล้วครับคุณยาย แล้วก็รู้เหตุผลแล้วด้วยว่าทำไมถึงตัดไม่ได้ มันเป็นแค่เรื่องสมัยโบราณเท่านั้น ไม่ได้ทำให้โชคร้ายจริงๆหรอกครับ ดังนั้นขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง แต่ผมจะตัดวันนี้แหละ คุณยายได้ฟังจึงพูดว่า แล้วแต่เลยจ้ะ ในเมื่อเตือนแล้วไม่ฟัง ก็ระวังโชคร้ายก็แล้วกัน แต่เมื่อชายหนุ่มเดินเข้าไปในร้านตัดผม เขาก็รู้สึกโชคดีในทันที เพราะวันนี้คนมาตัดน้อย จึงทำให้เขาไม่ต้องรอคิวนาน และเนื่องจากไม่มีลูกค้า เจ้าของร้านจึงตัดให้เขาโดยไม่รีบร้อน และพิถีพิถันที่สุด นักวิทยาศาสตร์กำลังนั่งปรึกษากับ เอ ไอ เกี่ยวกับวิธีจัดการขยะที่กำลังจะล้นโลก เอ ไอ จึงบอกว่า เจ้านายจากการวิเคราะห์ของผมแล้ว วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ จัดการกับต้นตอซะ อะไรที่สร้างขยะขึ้นมา ก็กำจัดมันทิ้ง เพียงเท่านี้ขยะก็จะไม่เพิ่มขึ้นแล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้ฟังจึงพูดว่า หยุดเลยนะ จะเล่นมุกทำลายล้างมนุษยชาติอีกแล้วใช่ไหม เอาวิธีอื่น เอ ไอ จึงพูดต่อว่างั้นก็ใช้วิธีที่มนุษยชาติถนัดที่สุดก็ได้เจ้านาย นักวิทยาศาสตร์ได้ฟังก็งง วิธีอะไรมีด้วยหรอ เอ ไอ จึงบอกว่าก็การเอาขยะไปทิ้งในที่ของคนอื่นไงเจ้านาย สถานที่ที่ใกล้ที่สุดก็น่าจะเป็นดวงจันทร์ แต่ถ้าเจ้านายไม่อยากจะเสียเชื้อเพลิง ก็โยนทิ้งออกนอกอวกาศไปเลยก็ได้ เรื่องความมักง่ายทิ้งขยะโดยไม่สนว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นยังไง เป็นของถนัดของมนุษยชาติอยู่แล้ว เพราะถ้าไม่อย่างนั้นชายหาดแสนสวยก็คงจะไม่เต็มไปด้วยขยะแบบนี้ ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบดาวดวงใหม่ที่มนุษย์สามารถไปอยู่อาศัยได้ ทุกคนจึงตั้งชื่อให้มันว่าโลกใหม่ ผู้นำคนหนึ่งกล่าวว่าในที่สุดเราก็เจอดาวดวงใหม่แล้วครับทุกคน ที่นั่นเป็นที่ที่สวยงามมาก ไม่เหมือนโลกเน่าๆใบนี้ เราไม่ต้องทนกับขยะและสภาวะโลกร้อนกันอีกต่อไปแล้วนะครับ พวกเราไปอยู่ที่นั่นกันเถอะ และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไป หนึ่งพัน ปี นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ค้นพบดาวโลก นี่คือดาวที่พวกเราเคยอยู่อาศัยสินะ ทำไมมันสวยอย่างนี้ล่ะ ผู้นำคนหนึ่งจึงกล่าวว่า ทุกท่านครับ ตอนนี้เราค้นพบว่าโลกใบเก่าที่เราเคยอาศัย เป็นดาวที่สวยและงดงามมากที่สุดครับ ไม่เหมือนโลกใหม่เน่าๆใบนี้ เราไม่ต้องทนกับสภาวะโลกร้อนและขยะกันอีกต่อไปแล้วนะครับ เรากลับไปดาวโลกกันเถอะ นักศึกษาสาวได้ฝึกงานที่คลินิกของคุณหมอชื่อดัง และเขาได้ให้เธอเข้าไปดูงานในห้องตรวจด้วย เมื่อคุณหมอตรวจเสร็จ คุณหมอก็ส่งใบยาให้กับนักศึกษาสาว แต่เธอนั้นก็ต้องตกใจ เพราะว่าลายมือของคุณหมอนั้นแทบจะไม่เป็นภาษาอยู่แล้วเธอรู้สึกราวกับว่ามันเป็นลายแทงขุมสมบัติยังไงอย่างนั้นขณะที่เธอกำลังมึนงงกับลายมือของคุณหมอเพราะว่าอ่านไม่ออกพยาบาลรุ่นพี่ที่นั่งอยู่ห้องจ่ายยาก็พูดว่าที่น้องอ่านลายมือของคุณหมอไม่ออกเพราะว่าน้องยังไม่รู้จักชื่อยาเหล่านั้นจริงๆแล้วยาที่จ่ายในคลินิกแห่งนี้มีอยู่แค่ห้าสิบชนิดเท่านั้นและโรคที่คุณหมอรักษาก็มีแค่สิบกว่าโรคเท่านั้นเองถ้าน้องพยายามศึกษาตัวยาทั้งห้าสิบชนิดและโรคที่คุณหมอรักษาอย่างละเอียดแล้วแล้วก็น้องก็จะพบว่าลายมือของคุณหมออ่านไม่ยากเลยนักศึกษาสาวได้ฟังก็ยิ้มก่อนที่จะคิดในใจว่าก็แค่เขียนให้อ่านออกก็จบแล้วทำไมคนฉลาดชอบทำเรื่องง่ายๆให้ยากนักนะ ขณะที่พ่อไปรับลูกสาวที่โรงเรียนลูกสาวก็บอกกับพ่อว่าหนูอยากจะกินขนมโตเกียวหน้าโรงเรียนนะคะพ่อได้ฟังเช่นนั้นจึงเดินไปซื้อให้แต่หลังจากขึ้นมาบนรถแล้วพ่อก็พูดว่าลูกจ๋าเรื่องนี้อย่าไปบอกแม่นะ ลูกสาวก็งงเรื่องอะไรคะ ก็เรื่องที่เราซื้อขนมโตเกียวไงเพราะว่าแม่ซื้อขนมไว้ให้ลูกแล้วถ้ารู้ว่าเรากินขนมมาก่อนเขาต้องโกรธแน่ๆเลยแถมกินขนมมากไปเดี๋ยวก็กินข้าวเย็นฝีมือแม่ไม่หมดอีกลูกสาวได้ฟังก็ถอนหายใจพ่อคะทำไมต้องโกหกด้วยการรับความจริงให้ได้มันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราแม่ต้องหัดเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นบ้างนะคะไม่ใช่ว่าอะไรไม่ได้ดั่งใจแม่ก็จะโมโหอยู่แบบนี้ไม่งั้นแม่ก็จะไม่รู้จักโตสักที ขณะที่หญิงสาวกำลังขับรถอยู่นั้นทันใดนั้นวิทยุก็รายงานข่าวได้มีคนบ้าวิ่งเข้าไปไล่ฟันคนในสปอร์ตคลับแถวบ้านของเธอหญิงสาวก็ตกใจมากเพราะแฟนของเธอก็ไปออกกำลังกายที่นั่นเหมือนกันเธอใจคอไม่ดีรีบโทรหาแฟนในทันทีแต่เทรนเนอร์กลับรับสายหญิงสาวรีบถามในทันทีแฟนฉันถูกฟันหรือเปล่าเทรนเนอร์จึงตอบไปว่าครับแฟนคุณถูกฟันแล้วหญิงสาวได้ฟังเช่นนั้นจึงรีบไปที่สปอร์ตคลับแต่เมื่อเจอกับแฟนกลับพบว่าเขายังปลอดภัยดีทุกอย่างเทรนเนอร์เดินมาหาแล้วพูดว่าขอโทษนะครับคุณผู้หญิงดูเหมือนผมจะเข้าใจคำถามผิดนะครับหญิงสาวโล่งใจเธอจึงหันหลังและจูงมือแฟนพากลับบ้านกันอย่างมีความสุขโดยที่เธอไม่สังเกตเลยว่าเทรนเนอร์บีบตูดแฟนเธออยู่ ในเย็นวันศุกร์เมื่อแฟนหนุ่มมารับพนักงานสาวก็บ่นให้แฟนหนุ่มฟังด้วยความหัวร้อนเกี่ยวกับการทำงานหัวหน้าของฉันนะวันๆไม่ทำอะไรเลยที่รักแค่ตรวจงานนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนอกนั้นนะก็ดีแต่สั่งงานแล้วก็ด่าด่าด่ามาก็สายกลับบ้านก็เร็วแฟนหนุ่มได้ฟังก็ปลอบใจหลังจากนั้นสิบปีผ่านไปหญิงสาวก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแฟนหนุ่มซึ่งตอนนี้เป็นสามีแล้วก็ได้ถามไถ่ถึงการทำงานหญิงสาวกุมขมับก่อนที่จะพูดว่า ไม่รู้สิคะคุณ พักหลังๆฉันรู้สึกเหมือนลูกน้องเนี่ยไม่ค่อยจะชอบฉันเลย แอบนินทาฉันบ่อยมากๆด้วย สามีหนุ่มจึงพูดว่าสงสัยเขาคงจะคิดว่าวันๆคุณไม่ทำอะไร แค่ตรวจงานนิดๆหน่อยๆ นอกนั้นก็ดีแต่สั่งงานแล้วก็ด่าด่าด่ามาก็สายกลับบ้านก็เร็วละมั้ง หญิงสาวได้ฟังจึงพูดว่าอ้าวถ้าฉันต้องทำงานทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วฉันจะมีลูกน้องไปทำไมล่ะ อีกอย่างระดับหัวหน้าเนี่ยเวลายืดหยุ่นได้ค่ะ มาสายกลับก่อนก็ไม่เห็นจะเป็นไร วันหนึ่งเศรษฐีได้เอ่ยถาม ว่ากันว่าท่านฉลาดกว่าคนร้อยคนเสียอีก ข้าจึงไม่เข้าใจว่าทำไมคนเก่งๆอย่างท่าน ถึงยอมมาเป็นลูกน้องข้า บัณฑิตหนุ่มจึงกล่าวว่า ข้านั้นกำลังตามหาของมีค่าทั้งสิบชิ้นอยู่ ข้าจึงอยากจะอาศัยชื่อเสียงและบารมีของท่าน เพื่อตามหามันให้เจอ และของชิ้นแรกที่อยากได้ก็คืออัญมณีสีรุ้งยังไงล่ะ เศรษฐีได้ฟังก็หัวเราะ งั้นเจ้าก็โชคดีแล้วล่ะ เพราะข้ามีมันอยู่พอดี งั้นข้าจะให้เจ้าเลยก็แล้วกัน พูดจบเศรษฐีก็เดินจากไป พลางคิดในใจว่า ให้มันก่อนหนึ่งชิ้นเพื่อซื้อใจเท่านั้นแหละ เรื่องอะไรจะช่วยมันตามหา ถ้าหาอีกเก้าชิ้นเจอช้าเท่าไหร่ เจ้าบัณฑิตโง่ก็ต้องทำงานกับข้านานเท่านั้น แต่แล้วรุ่งเช้าบัณฑิตก็ได้จากไป และทิ้งจดหมายที่เขียนไว้ว่า ขอบใจท่านมากท่านเศรษฐี จริงๆข้าต้องการสมบัติเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น และในเมื่อข้าได้มันมาแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลจะต้องอยู่ต่อ โชคดีนะท่าน ณ ซอยแคบแห่งหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มกำลังจะถอยรถออกจากซอยอยู่นั้น ก็ได้มีป้าคนหนึ่งขับรถเข้ามา ป้าบีบแตรใส่ชายหนุ่มก่อนที่จะตะโกนบอกว่า ถอยไปถอยไปฉันกำลังรีบ ชายหนุ่มจึงพูดว่าป้าครับ อีกนิดเดียวผมก็จะออกจากซอยได้อยู่แล้ว ป้าช่วยถอยให้ผมก่อนได้ไหม ป้าจึงบอกว่าไม่ไม่ฉันรีบแกนั่นแหละถอย เมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องชายหนุ่มจึงเลิกคิดที่จะอธิบายแล้วพูดว่าเอางี้นะครับป้า ถ้าป้ายอมถอยให้กับผม ผมจะให้ป้าเลย หนึ่งพัน บาท เมื่อป้าได้ยินเช่นนั้นจึงยอมถอยให้ในทันที เมื่อชายหนุ่มออกมาได้ เขาก็ได้เปิดกระจกแล้วบอกว่า ถ้าผมเป็นป้าผมจะไม่เข้าไปข้างในนั้นนะ พูดจบชายหนุ่มก็เหยียบคันเร่ง ขับหนีป้าไปโดยไม่จ่ายตังค์ เมื่อป้าไม่ได้ตังค์จึงโวยวายเสียงดัง และรีบเข้าไปในซอยต่ออย่างรวดเร็ว แต่เมื่อเข้าไปถึงสุดซอยป้าก็ต้องอุทานออกมาว่า อ้าว ซอยตัน เศรษฐีขี้เหนียวได้เดินขึ้นไปบนเวทีก่อนที่จะบอกเคล็ดลับความร่ำรวยของเขาให้ทุกคนได้ฟัง เคล็ดลับของผมนะหรือก็คือการกินข้าวโดยไม่ต้องจ่ายตังไง เริ่มจากคุณทุกคนนะครับ ต้องทำความรู้จักกับตลาดอย่างน้อย สิบห้า แห่ง และซูเปอร์มาร์เก็ตลดราคาอย่างน้อย สิบห้า แห่งด้วย หลังจากนั้นคุณก็เดินไปที่ร้านต่างๆ และขอแม่ค้าลองชิมอาหารอย่างละนิดอย่างละหน่อย เดินไปชิมไป ถ้าร้านไหนเขามีบริการให้ลองชิมอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็กินเยอะๆไปเลยรับรองได้เลยว่าอิ่มอร่อยอย่างแน่นอนแถมไม่ต้องเสียตังค์อีกด้วยผู้เข้าฟังสัมมนาคนหนึ่งจึงยกมือถามด้วยความสงสัยว่าทำไมต้องสิบห้าร้านด้วยล่ะครับเศรษฐีขี้เหนียวจึงบอกว่าก็เพื่อที่จะไม่ให้ใครจำเราได้ไงหนึ่งเดือนกลับไปที่เดิมหนึ่งครั้งใครมันจะไปจำเราได้เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถกินข้าวฟรีได้ตลอดไปแล้วแล้วถ้าเดือนไหนมีสามสิบเอ็ดวันขึ้นมาล่ะครับเศรษฐีขี้เหนียวหัวเราะเบาๆก่อนที่จะบอกว่าก็ที่วัดไง นักศึกษาทำแบบสอบถามคนหนึ่งกำลังนั่งเซ็งรุ่นพี่จึงเดินเข้าไปถามมีอะไรเหรอน้องนักศึกษาจึงระบายให้ฟังว่าก็ผลสำรวจที่กำลังทำอยู่นี่มันไร้สาระนะสิพี่หนูรับงานจากบริษัทยาสีฟันชื่อดังกำลังเก็บสถิติเกี่ยวกับว่าคนในเมืองเมื่อเช้าก่อนออกจากบ้านได้แปรงฟันกันหรือเปล่าหลังมื้อเที่ยงและก่อนนอนแปรงฟันกันบ้างไหมรุ่นพี่จึงพูดว่าถ้าเป็นพี่พี่จะตอบว่าตอนเช้ากับตอนก่อนนอนก็แปรงนะแต่ว่าตอนเที่ยงเนี่ยไม่ได้แปรงว่าแต่มันมีปัญหาตรงไหนหรอนักศึกษาจึงพูดว่าโธ่พี่คะสมมุติพี่ไม่ได้แปรงฟันตอนเช้าพี่จะบอกคนที่ถามพี่เหรอคะว่าพี่ไม่ได้แปรงเราก็ต้องโกหกอยู่แล้วสิคะว่าแปรงแล้วรู้อะไรไหมคะผลสำรวจนี้จะถูกนำไปอ้างอิงในงานวิจัยด้วยแบบนี้งานวิจัยก็จะสวนทางกับความเป็นจริงแล้วแบบนี้งานวิจัยจะน่าเชื่อถือได้ยังไง ชายหนุ่มคนหนึ่งโดนเศรษฐีขับรถชนจนกลายเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเดือนแล้วตลอดเวลาที่พักรักษาตัวก็ไม่เคยมีใครมาเยี่ยมเขาเลยแม้แต่คนเดียวจนกระทั่งวันหนึ่งได้มีหญิงสาวหน้าตาดีมานั่งเฝ้าข้างๆเตียงของเขาพยาบาลก็แปลกใจ ปกติไม่เคยเห็นมีใครมาทำไมวันนี้ถึงมีคนมาเฝ้าได้พยาบาลจึงได้แอบเฝ้ามองหญิงสาวก้มลงไปกระซิบอะไรบางอย่างข้างๆหูของชายหนุ่มแล้วทันใดนั้นชายหนุ่มก็ฟื้นพยาบาลตกใจเป็นอย่างมากรีบเรียกคุณหมอให้มาดูอาการกันอย่างจ้าระหวั่นหลังตรวจเสร็จก็พบว่าเขาหายดีแล้วจริงๆชายหนุ่มและหญิงสาวยิ้มอย่างน่าชื่นตาบานก่อนที่จะพูดว่าค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดจ่ายด้วยประกันชีวิตนะครับ เออแล้วก็ช่วยเร่งดำเนินการให้ด้วยนะครับพอดีว่าจะต้องไปพบทนายต่อนะครับ ในวันแต่งงานขณะเข้าพิธีเจ้าสาวได้แอบกระซิบกับเจ้าบ่าวว่าคุณคะทำไมแขกที่มางานของเราถึงมีผู้หญิงเยอะแยะมากมายขนาดนี้ล่ะคะแถมแต่ละคนเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยฉันไม่ได้มีเพื่อนเยอะขนาดนั้นนะเพื่อนคุณหรอเจ้าบ่าวได้ฟังก็ทำหน้าหงอยก่อนที่จะพูดว่าก็ผมขออนุญาตคุณแล้วไงให้แฟนเก่ามางานแต่งงานของเราได้คุณก็บอกว่าโอเคนี่ไม่ถือเจ้าสาวได้ฟังก็ตกใจฉันก็นึกว่าจะมาสักคนสองคนใครจะคิดว่ามาเกือบครึ่งร้อยแบบนี้นี่คุณอย่าบอกนะว่าทั้งหมดนี่คือแฟนเก่าคุณหมดเลยนะเจ้าสาวเริ่มมีน้ำโหแต่ก็เก็บอาการไว้ก่อนที่จะถอนหายใจแล้วพูดว่า เอาเถอะยังไงก็แค่แฟนเก่าดีนะไม่ใช่เมียเก่าเจ้าบ่าวยิ้มแล้วพูดว่าอ๋อเหล่าบรรดาเมียเก่าของผมน่ะเหรอพวกเธอเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านน่ะก็เลยมางานแต่งงานของเราไม่ได้ ในช่วงวันหยุดฤดูร้อนญาติๆได้รวมตัวกันที่บ้านของคุณตาและคุณยายและเมื่อถึงเวลานั้นเหล่าพี่น้องก็มักที่จะทำให้เด็กชายดูโง่อยู่เสมอลูกพี่ลูกน้องคนโตพูดว่าในมือของฉันมีแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าร้อยอยู่ฉันให้นายเลือกหนึ่งใบนายจะเลือกใบไหนเด็กชายได้ฟังก็ไม่รีรอที่จะเลือกแบงค์ร้อยและเมื่อเป็นเช่นนั้นลูกพี่ลูกน้องทุกคนก็ต่างหัวเราะเยาะให้กับความโง่เขลาของเด็กชายเมื่อคุณน้าเห็นเช่นนั้นจึงรู้สึกไม่ดีก็เลยเรียกเด็กชายมาพูดคุยเป็นการส่วนตัว นี่หนูไม่รู้จริงๆเหรอจ๊ะว่าแบงค์ร้อยกับแบงค์ห้าร้อยอันไหนมีมูลค่ามากกว่ากัน เด็กชายจึงพูดว่ารู้สิครับเรื่องแค่นี้เองแบงค์ห้าร้อยก็ต้องมีมูลค่ามากกว่าอยู่แล้วเมื่อคุณน้าได้ฟังก็ถึงกับงงแล้วทำไมตอนเขาให้เลือกหนูถึงเลือกแบงค์ร้อยล่ะมันทำให้พวกเขาคิดว่าหนูโง่นะเด็กชายยกมือมาป้องปากก่อนที่จะพูดกับน้าเบาๆว่าถ้าผมเลือกแบงค์ห้าร้อยคราวหน้าเขาก็ไม่เรียกผมไปเล่นแบบนั้นแล้วสิครับ ขณะที่ออกเดทกันอยู่นั้นชายหนุ่มก็ได้ถามกับหญิงสาวคู่เดทของเขาว่าปกติแล้ววันหยุดคุณทำอะไรเหรอครับหญิงสาวจึงพูดว่าฉันชอบไปเดินสยามน่ะอ๋อคุณไปซื้อเสื้อผ้าเหรอครับหญิงสาวก็เลยตอบว่าเปล่าค่ะฉันแค่ไปเดินสยามเท่านั้นชายหนุ่มได้ฟังก็งงแล้วคุณไปเดินสยามเพื่ออะไรล่ะครับหญิงสาวได้ฟังก็ขำเบาๆก่อนที่จะพูดว่าฉันก็แค่เดินสยามเพื่อเดินสยามเท่านั้นเองคนเราเนี่ยมักจะทำบางสิ่งเพื่อหวังอีกสิ่งหนึ่งเสมอและต้องได้สิ่งที่หวังมาครอบครองด้วยนะถึงจะมีความสุขเช่นออกกำลังกายก็หวังอยากจะได้สุขภาพที่ดีเล่นดนตรีก็เพื่อหวังให้สาวกรี๊ดแต่ถ้าเราทำสิ่งนั้นเพื่ออยากจะทำสิ่งนั้นเลยโดยที่ไม่ต้องไปหวังอะไรเพิ่มแล้วเราก็จะมีความสุขได้เลยยังไงล่ะก็เหมือนกับที่ฉันเดินสยามเพื่อเดินสยามฉันก็มีความสุขเลยตั้งแต่ได้เดินสยามหรือว่าการมาออกเดทเพื่อมาออกเดทแค่นั้นแหละขอบคุณที่เลี้ยงข้าวเลี้ยงหนังนะบาย ทนายสาวคนหนึ่งกำลังยืนคุยกับเพื่อนถึงเรื่องคนดีและคนไม่ดีในสังคม เพื่อนทนายจึงพูดว่าหากพวกเขาเลือกที่จะทำผิดกฎหมายพวกเขาก็ควรจะโดนลงโทษสิจะมาอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้หรอกทนายสาวยิ้มแล้วพูดว่างั้นสมมุติว่าตอนนี้ตอนนี้เลยนะฉันวิ่งออกไปหน้าถนนแล้วเกิดสะดุดล้มจนกระโปรงขาดเห็นชั้นในคนที่แอบถ่ายรูปฉันหรือว่าถ่ายคลิปฉันไปลงในเน็ตเนี่ยก็ควรจะโดนฟ้องถูกไหมเพื่อนทนายจึงพูดว่าแน่นอนสิทำเธอเสียชื่อเสียงขนาดนั้นแถมเธอเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคมด้วยก็ต้องฟ้องหนักๆอยู่แล้วทนายสาวได้ฟังก็ยิ้มก่อนที่จะพูดว่างั้นเดี๋ยวมานะไปหารายได้เสริมแป๊บพูดจบทนายสาวก็ทำอย่างที่ตัวเองพูดทุกประการ หญิงสาววัยกลางคนท่านหนึ่งหลังเลิกงานเธอมักจะซื้อพิซซ่ามากินเสมอ และด้วยเหตุนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเธอจึงเริ่มอ้วนขึ้นจนเกินพิกัดวันหนึ่งระหว่างที่เดินเล่นที่ห้างเทรนเนอร์จากฟิตเนสก็เดินเข้ามาหาเธอแล้วพูดว่าสนใจสมัครฟิตเนสกับทางเราไหมครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับหญิงสาวที่เริ่มกังวลเกี่ยวกับความอ้วนก็เลยสนใจเทรนเนอร์จึงบอกว่าหากคุณสามารถมาเล่นฟิตเนสกับเราวันละหนึ่งนาทีได้ทุกวันโดยไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียวคุณจะสามารถเล่นฟรีโดยไม่ต้องเสียเงินสามเดือนเต็มเลยครับแต่ถ้าขาดไปแม้แต่เพียงแค่วันเดียวคุณจะต้องเสียค่าสมัครรายปีให้กับเราหญิงสาวได้ฟังก็ตอบตกลงในทันทีหลังจากนั้นผ่านไปสามเดือนหญิงสาวก็เริ่มหุ่นดีขึ้นจนจำแทบไม่ได้เทรนเนอร์ยิ้มก่อนที่จะพูดว่านี่แหละครับพลังของการทำวันละนิดวันละหน่อยอย่างต่อเนื่องหญิงสาวได้ฟังก็ยิ้มแล้วพูดว่าเทรนเนอร์คะฉันพร้อมสมัครรายปีแล้วค่ะ หนูน้อยคนหนึ่งได้นำภาพวาดสองภาพไปให้ผู้มีอำนาจด้านสิ่งแวดล้อมคนหนึ่งได้ชมภาพที่หนึ่งคือภาพของวิวทิวทัศน์ที่งดงามมีทั้งแม่น้ำลำธารและป่าไม้ที่เขียวขจีส่วนอีกภาพนั้นมีเพียงแค่ความแห้งแล้งแม่น้ำในลำธารก็เป็นสีดำเพราะสารพิษจากโรงงานส่วนต้นไม้ก็โดนตัดจนหมดทั้งป่าเหลือเพียงแค่ตอไม้เท่านั้นหนูน้อยจึงถามว่าคุณลุงชอบภาพไหนมากกว่ากันเหรอคะผู้มีอำนาจจึงตอบว่าลุงก็ต้องชอบภาพที่หนึ่งมากกว่าอยู่แล้วดูแล้วรู้สึกเย็นสบายรับรู้ได้ถึงธรรมชาติที่สวยงามเลยหนูน้อยได้ยินเช่นนั้นจึงพูดต่อไปว่าถ้าคุณลุงชอบภาพที่หนึ่งคุณลุงก็เลิกให้โรงงานของคุณลุงเทน้ำเสียลงแม่น้ำสักทีสิคะเมื่อได้ยินเช่นนั้นคุณลุงจึงหัวเราะใส่เด็กน้อยก่อนที่จะพูดว่าหนูจะโทษลุงได้ยังไงหนูวาดภาพที่สองไม่สวยเองต่างหากถ้าหนูวาดภาพที่สองสวยกว่านี้ลุงก็คงจะเลือกภาพที่สองไปแล้วล่ะ หลังจากแต่งงานกับแฟนสาวชายหนุ่มก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านเพื่อไปอยู่อาศัยกับภรรยาสาวเพียงสองคนแม่ของชายหนุ่มก็มักที่จะแวะเวียนมาเยี่ยมลูกชายอยู่เสมอและแน่นอนทุกครั้งที่แม่มาหาแม่ก็จะซื้ออาหารติดไม้ติดมือมาให้ด้วยมากมายแต่หลังจากนั้นเมื่อผ่านไปครึ่งปีแม่ก็เริ่มชักสงสัยจึงได้เอ่ยถามทำไมเดี๋ยวนี้ลูกไม่ค่อยจะกินของโปรดของลูกเลยล่ะลูกมักจะบอกให้แม่ซื้อแต่ของที่ลูกไม่ชอบกินมาให้อยู่เสมอเลยลูกชายยิ้มแล้วพูดว่าจริงๆอาหารเหล่านั้นที่ผมให้แม่ซื้อมาเป็นของโปรดภรรยาผมครับเพราะว่าทุกครั้งที่แม่มาหาผมแม่ก็มักที่จะซื้อแต่ของโปรดของผมมาให้กินโดยไม่เคยเผื่อภรรยาผมเลยดังนั้นหากแม่ไม่คิดถึงความรู้สึกของเธอผมก็จะคิดถึงแทนให้เองครับอ้อแล้วก็ไม่ต้องไปบอกเธอนะครับให้เธอคิดไปว่าแม่เอ็นดูเธอต่อไปแบบนี้แหละดีแล้ว ว่ากันว่าเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนจอมปีศาจเคยมาบุกโลกมนุษย์ครั้งหนึ่งแล้วแต่กลับต้องพ่ายแพ้ไปอย่างง่ายดายแถมแพ้จากน้ำมือคนเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นทุกคนจึงขนานนามคนเหล่านั้นว่าเป็นยอดอัศวินแต่เมื่อจอมปีศาจประกาศตัวว่าจะกลับมาอีกครั้งเหล่าอัศวินรุ่นใหม่จึงได้ออกเดินทางตามหายอดอัศวินที่ยังคงมีชีวิตอยู่ท่านยอดอัศวินช่วยบอกเคล็ดลับแก่พวกเราด้วยเถิดว่าต้องทำยังไงถึงจะชนะจอมปีศาจได้พวกมันกำลังจะมาบุกโลกมนุษย์แล้วเนี่ยยอดอัศวินที่แก่ชรามากแล้วจึงกวักมือให้เข้าไปใกล้ๆก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงเบาๆว่าก็จะยืนโง่รอให้มันแปลงร่างให้เสร็จทำไมล่ะช่วงที่มันกำลังจะแปลงร่างก็ช่วยกันรุมกระทืบมันให้ตายซะสินั่นแหละเคล็ดลับเมื่อเหล่าอัศวินรุ่นใหม่ได้ฟังก็อ้าปากค้างกันเป็นแถว